สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ ทำดิสเบรคหลัง pcx 150 ตัวนี้นะครับ คล้ายๆคันสีแดงที่มาช่วงเมื่อวานก่อนนะ นี่ก็ตัว 150 ต่อเป็นสีนี้นะครับ เป็นสี น้ำตาลนะ นี่ สีน้ำตาลหรือสีชาก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็จะพอมองเห็นอยู่บางจุดนะครับ นี่นะ ล้อนี่ไม่ฝืดแน่นอน เอาลื่นๆตรงนี้เลยนะ ลื่นไหมตรงนี้ลื่นพอไหม นะครับ นะ เอา นะ นี่ลื่นมากๆนะครับ นี่ตรงสายผมก็เก็บให้อย่างดีนะครับ เก็บตรงนี้นะ แล้วก็มัดตามนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คือคันนี้เนี่ยผมมีเวลานั่งทำให้ก็เลยได้เก็บงานแบบนี้นะครับ นะ ตัวนี้หนาๆนะครับ ตัวนี้หนาอยู่16 มิลนะครับ ขามาเลยนะ ตัวนี้ใช้จานตรงนะครับ เนี่ยตัวนี้ใช้จานตรงนะครับ ตัว แบบข้างหน้าเลยนะครับ จานตรงนะครับ แบบนี้นะ ปั๊มสีแดงใช้ปั๊มของ ตัว ไอ้ นิชินสีแดงของ Honda นะครับ นี่ แล้วก็จะลอง แหวนนะครับ เพื่อให้มันห่าง ท่อนิดนึงนะครับ นะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้ามาจากไอ น่าจะเป็นสมุทรปราการนะครับนะสมุทรปราการนะ นี่ ร้อยแล้วนะครับ ใช้สายดำนะครับ เนี่ยนะมันก็จะตึงๆเพราะว่าเรา ดันให้มันมาโค้งตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไว้นะ มาดูปั๊มบนนะครับปั๊มบนนี่ก็ นี่ปั๊มตู้ปลานะครับ ปั๊ม Racing Boy นะครับ มันจะไม่ค่อยแข็งมากนะ ปั๊มตู้ปลาปั๊ม Racing Boy นี่แหละ ที่ใช้อยู่ก็คือมันทนนะครับ อาศัยมันทนแล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็หาซื้อได้เลยนะครับ มันสะดวกคือหาซื้อได้เลยนะครับ เราไม่ต้องสั่งรอเบิกหลายวันนะครับ ซื้อปุ๊บได้ทันทีนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับในการ modify คันนี้ก็ ไม่ได้ปลดสายเบรกเดิมออกนะเอาไว้เหมือนเดิมเพราะว่าปลดไม่ทันแน่นะครับ ดูความตึง คันนี้ก็ตึงอยู่นะ แต่เหลือแต่ว่า เราต้อง ไปใช้งานนะครับเพื่อให้ผ้าเบรกเนี่ยมันจับ จาน ก็ได้ก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้กันบ้างด้านสีแดงฝั่งนี้นะครับ นี่ ถ้ามามองด้านนี้ก็จะ มันจะมีความโดดเด่นดูเมื่อกี้ผมกำเบรก มาหมุนล้อดู นะ ดูนะ นะครับ ลื่นแน่นอนนะครับลื่นแน่นอนคือเวลาเราปล่อยเบรกเนี่ยมันต้องลื่นนะครับ เวลาเรากำเบรกมันก็จะ แน่นนะครับแล้วก็ชุดเบรกเดิมนี่ผมไม่ได้แกะออกให้เพราะว่า ไอ้มันแกะยากนะครับของไอ้เนี่ยนะ pcx เนี่ยมันแกะเยอะนะครับผมไม่ได้แกะให้นะไปแกะเองนะครับผม หรือว่าจะเอาไว้แบบนี้ก็ได้นะผมเอาไว้แบบนี้นะครับ ผมเอาออกแต่ผ้าเบรกนะ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะถ้าหากใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ โทรมาเลยก็ได้นะครับผม โทรมานัดแล้วก็ ใครจะเข้ามาทำก็ จองนะครับตอนนี้เป็นการ จอง ด้วยเงินนะครับผม จองขั้นต่ำก็มีประมาณ500 บาทนะครับใครจะเข้ามาทำรถที่ร้านนะครับก็จองไว้นะครับจองคิวไว้นะครับเพราะว่า การลูกค้าไม่มานะครับเพราะว่าผมก็เมื่อก่อนหน้านี้ผมก็เจอบ่อยนะครับลูกค้าหลอกมั่งนะครับไม่มามั่งนะก็ตอนนี้ก็ มีการมัดจำกันเกิดขึ้นนะครับผม มัดจำแล้วก็ผมก็มาร์กวันไว้ให้เรียบร้อยนะครับถึงเวลาก็แวะมาได้เลยนะ โอเคนะครับผมนี่นะ ตามนี้นะครับในการปรับตั้งเบรก ไม่มีอะไรนะครับศูนย์นี่ได้แน่นอนนะครับ